Hello สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ thingsinthehouse นะครับ สิ่งของที่อยู่ในบ้านกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับใน Facebook YouTube และ TikTok นะครับ โอเค มาเริ่มกันด้วย living room living room นะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ sofa sofa ก็โซฟานะครับ television television นะครับ ก็คือโทรทัศน์นะครับ ทีวีนั่นเองนะครับ clock clock นาฬิกานะครับ picture picture รูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะตั้งโต๊ะหรือไม่ก็แขวนบนฝาผนังนะครับ painting painting ภาพวาดนะครับ coffee table coffee table โต๊ะนะครับ เขาจะเรียกว่า coffee table นะครับคือโต๊ะในห้องรับแขกนะครับนึกภาพออกนะครับ ที่จะวางอยู่ตรงหน้าโซฟานะครับ chair chair curtain curtain เน้นที่ cur นะครับ curtain นะครับ แปลว่าม่านนะครับ ม่าน carpet carpet ก็คือพรมนะครับ carpet พรม ต่อไปนะครับ ห้อง bedroom bedroom ห้องนอนนะครับ ห้องนอนไปดูกัน bed เตียงนั่นเองนะครับ bed pillow pillow ก็คือหมอนนะครับ blanket blanket ก็คือผ้าห่มนะครับ blanket ผ้าห่ม wardrobe wardrobe ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับ wardrobe ตู้เสื้อผ้า fan พัดลม air conditioner air conditioner นะครับ air เครื่องปรับอากาศนะครับ dressing table dressing table นะครับ หลายบ้านก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ในห้องนอนนะครับ dressing table คือโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ต่อไปนะครับ kitchen นะครับ ห้องครัวนะครับ kitchen เริ่มด้วย frying pan frying pan นะครับ กระทะเอาไว้ทอดนะครับ กระทะก้นไม่ลึกนะครับ frying pan pot pot cooker หรือว่า rice cooker ก็ได้นะครับหม้อหุงข้าวนะครับ cooker หรือว่า rice cooker microwave microwave นะครับ เครื่อง microwave นะครับ Spatula spatula นะครับ คือตะหลิวนะครับ spatula นะครับ ตะหลิว spatula sink sink นะครับ อ่างล้างนะครับ sink cutting board cutting board นะครับ ก็คือเขียงนั่นเองนะครับ เขียง เขียงนะครับ cutting board knife knife gas stove gas stove นะครับ เตาแก๊สนะครับ gas stove ต่อไปตามด้วยห้อง bathroom bathroom นะครับ ห้องน้ำนะครับ shower shower ฝักบัวนะครับ bathtub bathtub อ่างอาบน้ำนะครับ ที่มาของ bathroom นะครับ ฝรั่งเขาจะบัญญัติเพราะว่าในบ้านฝรั่งเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่มีฝักไม่ฝักบัวก็จะเป็นอ่างนั่นเองนะครับ bathtub towel towel นะครับ ผ้าขนหนูนะครับ towel ผ้าขนหนูนะครับ sink นี่ก็ sink เหมือนกันนะครับ bathroom sink นะครับ อ่างล้างหน้านะครับ แปรงอ่างแปรงฟันนะครับ ในห้องน้ำนะครับ soap สบู่นะครับ soap toothbrush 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 นะครับ แปรงสีฟันนะครับ toothbrush toothpaste toothpaste ยาสีฟันนะครับ toothpaste shampoo shampoo นะครับ โอเคนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ สิ่งของในบ้านนะครับ ก็ทบทวนกัน ในภายหลังได้นะครับ สวัสดีครับ